การเปิดบัญชีที่ธนาคารออมสินหวังให้รัฐบาลนำเงินไปจ่ายโครงการจำนำข้าวกับชาวนาและเพิ่มสภาพคล่องทางเศรษฐกิจนายสมชายวงศ์สวัสดิ์ประธานที่ปรึกษาพรรคเพื่อไทยเดินทางไปฝากเงินที่ธนาคารออมสินสาขาบางกอกทาวเวอร์ถนนเพชรบุรีเพื่อเสริมสภาพคล่องให้กับธนาคารออมสินนำไปปล่อยกู้ให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนำไปช่วยชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวนายสมชายระบุว่าต้องการนำเงินมาฝากครั้งนี้คาดการไว้ประมาณ 10 ล้านบาท นอกจากนี้นะครับยังแสดงความเป็นห่วงหลังจากที่มีประชาชนไปถอนเงินจากธนาคารออมสินจำนวนมากเกรงว่าจะทำให้เกิด ขาดการสภาพคล่องดังนั้นแกนนำพรรคเพื่อไทยจึงต้องทำให้เป็นตัวอย่างนะครับในการช่วยเหลือชาวนาพร้อมทั้ง จะร่วมการรณรงค์ให้ประชาชน ร่วมกันฝากเงินด้วยและการที่เงินยังไม่ถึงชาวนาเป็นเพราะว่ามีการขัดขวางการดำเนินการใช้ชาวนาเป็นเครื่องมือทางการเมืองถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเพราะชาวนาเดือดร้อนอยู่แล้วทางที่ดีคือให้ชาวนากลับบ้านและขอยืนยันแทนรัฐบาลว่าชาวนาทุกคนจะได้เงินครบอย่างแน่นอน
ผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของเกมการเมืองนะวันนี้นอกจากว่าพอขัดขวางแล้วเนี่ยพอชาวนามาประท้วงก็กลับมาทำตัวว่าไปช่วยชาวนาอย่างนั้นอย่างนี้นะแต่ที่จริงพอเขาให้ชาวนากู้เงิน ปุ๊บก็กลายเป็นว่า มา ยุยงให้คนถอนเงินบ้างอะไรบ้างเนี่ยมาขับไล่คนที่ฝากเงินให้ช่วยชาวนาบ้างอะไรบ้างซึ่งอันนี้ผมคิดว่าไม่อยากให้ทำเพราะว่าถ้าเห็นเกิดความเดือดร้อนชาวนาเนี่ยอย่าเอาการเมืองมายุ่ง
นายปลอดประสบสุรสวดีรองนายกรัฐมนตรีและประชาชนในจังหวัดนนทบุรีจำนวนมากนะครับนำเงินไปฝากที่ธนาคารออมสินสาขาเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีเรียกความเชื่อมั่นนายปลอดประสบได้เปิดบัญชีเงินฝากส่วนตัวจำนวน2ล้านบาทส่วนภรรยาเปิดบัญชีอีก 520,000 บาท แต่ในระหว่างที่นายปลอดประสบเดินทางถึงธนาคารได้มีประชาชนจำนวนหนึ่งเดินทางไปรอถอนเงินและโห่ไล่ด้วยคำไม่สุภาพซึ่งนายปลอดประสบพยายามชี้แจงว่าความเชื่อมั่นของธนาคารเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศทุกฝ่ายต้องช่วยกันพร้อมฝากถึงผู้ที่รักประเทศชาติให้ช่วยกันนำเงินไปฝากเพื่อช่วยเหลือชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าว เช่นเดียวกันกับนางสาลินีวังตาลผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยกลุ่มนักธุรกิจอย่างเช่นนางสาววันดีกุญชรยาคงประธานกรรมการและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท APCG จำกัดมหาชนนายโยธินเนื่องจำนงเดินทางมาฝากเงินเพิ่มเติมที่ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ โดยนางสาลินีนะครับบอกว่าในฐานะประชาชนทั่วไปและเป็นลูกค้าของธนาคารออมสินมีความเชื่อมั่นในธนาคารของรัฐที่มีความมั่นคงพร้อมระบุว่าการฝากถอนเงินของลูกค้าทั่วไปออกจากธนาคารออมสินเป็นจำนวน 30,000 ล้านบาทจะไม่เกิดความเสียหายต่อระบบธนาคารไทยและขณะนี้ยังไม่พบความผิดปกติของสภาพคล่องในระบบธนาคาร กระแสการถอนเงินจาก